ดียังวะเออทศกัณฐ์เออทศก,กันเนาะเออ,กกเอ,อ,เอ,อไปบุเย์ไม่ได้ขับไปดินเนอร์ดีกว่าไปขับไปโอเคโอเค <c oughs> ข้าวนใช่วัญญาณกับเล้ทีนี้รีบิวเนาะเอ้ยสองบอกเรเลยเออโอ้ยขางเ,มาเวมาวันนี้ดีสไนเปอร์ก่อนเปยงวันี้ป,ปญ็ญานปัญานวันนี้เยออ วัววเปียงหยบ้อยห่วแตกเฟืองเฟืองยึดเข็มตฟเกอรอหยบ้อยหยบ้อยแตกหนึ่งแตกหหัวแตกหนึ่งหัวแตกเฟืองเฟืองยึดเข็มตตฟักเกอร์โอ้ยมาอยวันนี้อยู่ใช่ปะีกเจอคนปะเมื่นเป๊ะหมืมื่นด้ยหมื่นมืนยโอ้ยใช่ปะอยู่ใช่ะ เสเปียนเปียนเออไปไปโซเนียโซเนียเสร็โอ้ตายนิ่งประถือมั้นให้มัสนะไปก่อนซะหนึ่งโอ้ยให้มันสนะไปก่อนซะให้มันสนะไปก่อนซะโอ้เอ๊ะ มาแล้วนะบริจาคนะมาเอาเหรียญบุตรเอ้าเฮ่อเนี่ยงวะใช่ปะอยู่สิเลวะใช่ได้ปะอ้าวเไยอยู่สิได้ปะเอาคุปต่ายไปเออที่ว่าสิบุปตายใช่ปะ Ma, let go, let go. Let's go, let's go. Let's go, ma. Use it over. Piank, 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 โอ้สัญญาณกากเว้โอ้น่าขีดแรงสัญญาณกากดิที่ใบมันอยู่บ่วะมาแต่ว่านี่ดูสิเรือวะเรียโอ้ยังไงวะเซบาอยู่เซบาออกมาไหมยงหยิบร้อยหัวแตกยิทเควัตเตอร์ฟัคเกอร์ร้อย quá tè quá tè chào đi xe ba nhìn qua mình chắc quá thì nè mà ta thằng này ba ô ô tô này tô xong ôi, lèn một bài xe này phải xử Nó cái giá tô của lại thì ô tô ơi อัตัวไอ้โว้ยมามันจะปืนยิงวะเย้โอ้ทำสันทำสันบริจาคนะบริจาคนะทำทำสันมาโล 5, าาดบร e. ิจาคบริจาคเคยยานไปอยู่เด็กมาถ้าลูกซองยิงหัวมาดูส์เสด็จเสด็จเสด็จมาตัวหน้าคนก่อน chú về út ao út nhà mình chú vậy lại, lại bọn hả kiên hả ủa tại kiên rồi chút rồi